สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดียามเช้าเก้าโมง
มาแม่กินข้าว
บ่เลือดได้มองนั่นบ่แม่น
มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
บอแมนอยู่บุกเดียว
แต่ยังกินแน่นอนนอติ
เอาอีกแล้วเนาะตีหลายอย่างอยู่ครับ
ลาบชีพ
โอ
เอาน้องเมีย
้
เอาหน่องเมียให้เมียโอนหน่องงัว
คือตั้งซื้อว่านอตตี้วะ
อออมน้องเมียว่าสั้น
เอาบ่เอาญี่ปุ่นมาลงกับมาหุ้งว่า
นอตตี้รถด่วนโอ้ มีอาหารทะเลด้วย
หาทะเลเนี่ย
บ่ธรรมดาเด้อจ้ะทีม
โอ
ของปลา
้ย
งานนี่กิน
ตัว
ว่าตะกูมันตายเด้อ
อาหารทะเล มีแต่ปูแล้วก็ปลาแล้วก็หมู
อ้อมหน่องเมีย
ออมน้องเมียวาสันทีมงานว่า
น้องว่าน้องว่า
อาหารป่าก็คืออาหารป่าก็คืออั่น
แล้วก็ตำปลา กินอาหารปลา
เนื้องัวอ่อนน่องงัว
วันนี้ วันนี้วันนี้
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
วันนี้ท็อปแท็บปะทะจารัต
ฮะ
ท็อปแท็บ
โอ้แม่เจ้า
ปะทะจารัดนะคะ
อุ้ย
ท็อปแท็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จารัด
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
เขาด่าบ่าแล้ว
พะกันใส่เสื้อ
เดี๋ยวค่อยไปโอ้
เขาบ่าแล้วตัว
โอ้ยย่านคนหลายแล้วบัด
ไปใช้
เอามาแม่ป้ามากินข้าวน้ำกันจ้า
กินและเด้กินและเด้โอ้ยบ่ได้ยากเด้นี่ปลาตะโกดสองตัวก็แล้วเด้อล่ะ
มาเดินมาเดิน อะไร
แล้วพอจานอ่อนแล้วงอกู
เดี๋ยวค่อยไป
ไปหาแม่บัดนี้ยากบ่บัดนี้
มามามาหาแม่มา
ไปไปเดี๋ยวค่อยไป
โอ้ยงานเข้าแล้วบัดนี้หา
เอา ตักข้าวมา
เออแม่ก็มา
แม่แล้วบัดนี้
นะแม่ก็มา
สิก่อนปะ
ไปไปมานั่งทั้งรถดีมา
ไม่เอากว่า
ไหมเราได้กินเขาว่าลูกเป็นไห้แล้วมา
เอาละบาดนี่
งานเข้าแล้วจานบอย
หาไม่หนังมันจะกันไหน
กินเขาบ้าละมือนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
บ่ได้พานั่งเล่นแต่ในรถบ่น้อบ่
ไปใส่
นะว่าไงคือบักลุยเด้อ
ฮะใส่จะไปใส่
มาแบบนั้นครับยายสาวยายสาว
เออจัด
โอ้คือกินทั้ง
บ่ปากว่ากินเลย
ระวังอันอันอัน
สีแซ่บกับว่าแซ่บเด้
อันขามันจิ้มดังนี่ล่ะปอ
ขานแมวผู้ดังเนี่ย
อืม
ไม่ซ้ำไม่เชียวไม่ซ้ำ
ฮะกินปลาตังโกกับกาแฟแล้วก็แล้วเด้อล่ะ
มันจะเกี่ยวมันทำ
หาหกเที่ยว
โอ้แบบไงปะถึงก็มากันเลยจีน
โอ้ยสู้กับเรียนมาบ้านพุ่นเนาะ
ไม่บานเลยไม่ไม่บานใช่อยู่
โอ้เรียนไปเอาของเขาดิ
เขาไปแล้วมันโดดเนาะ
เดี๋ยวจักสู้แล้วผมว่าจักงำสู้แล้วจักสู้โดนบ่โดนละ
แซ่บบ่จ้าจานออด
แซ่บหลายน้องเมีย
แซ่บน้ำหนองเมียว่าสัน
ไอ้ก็น้องงัวพุ่นล่ะติ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกัน
เอาปลาว่าท่านตายเลย
กินข้าวเช้าแล้วเที่ยงเพิ่นว่าทีมงานเที่ยงค่ำมื้อนี้เที่ยงค่ำบ่
อืม
หรือทำแต่เช้ามื้อนี้
โอ้ทำไมเขาแล้วหมื่นบาทมันจะหกโมงโอ้จะตีห้าหมื่นมันมาตายแล้วเศร้า
มาแต่เช้าตัว
ป้าดูเออว่าจะกินเที่ยงน้ำจะได้
โคตรว่าสิมาตักให้แต่เช้าเด้อผมมาตัว
เออ
เอาไงซ้ำ
ไปไปแก้เสียแรงอยู่ว่ากับมาแต่สองวะ
ซื้อมาซื้อมาเพื่อยายสำได้นี่แม่นสมัยกินย่ำเที่ยงกันเลยเนาะ
อืม
ปลา
มันยังไงตรงตรงตาตรงต่ำตรงนี้
ของยายแอนมามาบ่
ปลาแพทย์
อ่าพยาบาล
น้ำปลาดอก
เป็นไงจันรู้กินมาเป็น
เขาบลาเมียนงามงาม
พอกินได้ปะไม่กินเลย
กินเด้อจะได้นั่งสนน้องอาดากเด้อ
อีแจกนะแม่มันน่ากินเลย น่าจะเพิ่งกินไปจะกินแล้ว
เอาซอนมากิน
ว่ากินมาเปลี่ยนเนาะ
ปลาหน่อยแบบ
ไปไล่ไปไถนาใส่ทางใดบุญ
ก็ได้นะ
ฮะ
ก็ไปใจได้
เมาเหล้าเบิดเมื่อบ้าน
บางวันคือส่ง
เมาเรา
บางวันคือส่งเยี่ยมเยี่ยม
เมาเรา
เมาเราเหรอ
เมาเหล้าเบิดเมื่อเนาะ
เมาเราอ้วนๆเนาะบอกเขาเท่นั่นเท่นี้เนาะ
อืม
พูดอ่านกูกูแล้วเบิ่งตั้งแต่ที่แรกกูได้
มาหาวัดแล้วยางขอโอ้ยยางจนบ่หอดหอดบรรยานรถไปเข้าเว้ย
เอาช้อนมาให้หน่อย
ซาเลี้ยงเลี้ยงเด็กๆเด็กๆกูต้องวัดเนาะ
เจนเจนหกหลอดเท่ออมทีไว้เนาะเจ้าเจนหกหลอดตีมันยำมันสีเท่ไปยังตีมันยำยังมันสีเท่เลยแบบนั้น
อืม
อุ่นหวานแล้วมันต้องเฮงไงเป็นยังไงอยู่
จะกินข้าวบ่น้อเนาะเอาลูกหน่อยมานำ
ถ้ากินมื้อแลงเที่ยเดียวก็ได้ดอก
เออ
จะหาแนวอยากมาเจ้าไหน
ไปดีๆถ้าหมามาลอยของเขาที่แท้เด้อเนี่ยตอนนั้นหลายเที่ยแล้วนี่ฟันดึกก็บ่เนียนกล้วยคือหลายแต่พญาหานี่กล้วยบ้านไหนบ้านไฟ
ไทยบ่กิน
ไป
บ่รู้ทางนี้ล่ะ
โอ้ต้องไงเนาะบัดนี้
ทางหัวลาวพุ่นล่ะ
กล้วยก็หลายแต่ว่าขายบอกเขาขาย
ว่ามี
เรื่องเรื่องเรื่อง
เราคือเขาสามหน่วยมาเรียนน้ำก่อน
สาวหน่วยจะมาบ่
ผมมาบ่
อ่ะ
สามหน่วย
ว่างก็ว่าสาวหน่วยจะมาเล่นน้ำ
ที่บ้านกินหอดแล้วเด่น
อืมโทรบอกมันตัวเขาเจ้าชายอยู่อัน
โทรหาพญายาวอยู่มั้ย
โคกโคกหน้องปลาพุ่นว่าซั่น
หาเราเห็นหยัง
บ้านพญานั่นเราสิเฮ็ดรถบ่เราสร้างขึ้นมาแล้ว
อืม
สร้างมาบ่มื้อนี้
มา
มาตอนไหน
ออกจากขอนแก่นแล้วไปจัก
โอ้
โอ้น้ำมัน
ไม่แต่เดี๋ยวย่างจะได้เจ้าแน่
น้ำมันน้ำมันกูมืออยู่ดอกกันนายมื้อนี้
น้ำมันกูมืออยู่ดอก
กูมือนี่กันเดี๋ยวพันหนึ่งเดี๋ยวพันหนึ่งเครื่องถังมันอยู่นั้นมันผมเมื่อเมื่อแน่เลย
น้ำมันกูมืออยู่ซั่น
กูหมู่บ้านกูเหลือ 500 กูเหลืออยู่เท่าใดหมู่บ้านเหลืออยู่อั่นประมาณจักร้อยกว่า
น้ำมันเลยอะคนนี้
อยากกินน้องว่า
บาทนี่ล่ะ หมู่บ้านได้แปดเที่ยวหนึงแหม
เบิดมือ
เออ
เขาคือกี่ได้แท้
ว่างแต่ว่าสี่โมงนะครับ
เอา
นาทีกี่ได้แท้การการผมได้ปลาอย่างผมได้สิบสองอยู่
แล้วแล้วบ่ได้ เอ้ากูก็หนีแตะก่อนสูพุ่นแหม
นี่ไหนนี่สี่โมงเนาะ
หนีสี่โมงก็สู้อีกบ่ได้อยู่บ่สองชั่วโมงต่อสองเที่ยวโอ้ชั่วโมงหนึ่งต่อสองเที่ยว
ปลาอย่างก็
ได้อยู่แล้วชั่วโมงต่อสองเที่ยว
อย่างนี้ปลาอย่างหนึ่ง
แล้วเงินนี่เลยความดอกอย่างไรมันหัวมันของมือกำบันแปลงโมกินกุลุงกุลุงก็โมหัวเลย
เอ้ยมันมีของขลังของมันมีต่างกันอยู่เด้อนี่
แต่เงินนี่
เออ
ของมันต่างกันอยู่เด้อไปเบิ่งของกันในรถได้ไหมห่วย
ว่าเขาอย่างอย่างทั้งใจถึง
เรากินน้ำเสืออะไร
เยอะมากโอ้ยมันอยู่ของสูงเลยบ้านนี้กู
อืม
เคยทำบ่
โอ้ย
แม่ง
นับไปเลยเจ็ดตัก
เอาไม่
แปดตัก
เดี๋ยวจะเข้าใจเดี๋ยวมันจีบอยู่
ตะกี้ตะกี้แปดตักตักให้เรา
เข้าใจเกาตากกันได้บ้านท่านเจงไอ้วันไหนจีบอยู่รถตามเขา
เราก็เรียนแพ้กับพ่อ
ใส่ง่ายเนี่ยบ่ได้เลี้ยงเนี่ยเกียใส่ของโก้บางเดียวเลย
เอาแต่เอามา เนี่ยเอาเนี่ย
มันสูงอะไรดอกเพียงหัวหรอกมันสูงของบ่ค่อยดอก
เมื่อกี้ตักอยู่ว้า
บ่มีบ่มีโคกลัดเนาะไปทำ
เอาตัวกระตายหน่อยนี่พอแตกบ่เนาะบัดนี้เนี่ย
ลบกรรมการปล่อยย่ำใดบักคานี่
รับน้องไม้ก็มาหนาจุ้ยบ่มาหนาจุ้ยติ่งเอาจุ้ยมันบอกจะใส่ใส่มาหนาจุ้ย
มันขอหลบให้นี่มีแต่มาหลบหม่องจ่อๆได้เห็นมีแต่หม่องไม้เป้าหกแม้หม่องกว้างๆบ่บ่จอดไว้เดี๋ยวมันมาเรียนมาจอดเป้าหก
มาต้องกว่านี่ละ
โอ้ยไม่ก็โดคานี่โคตรโกจกกูไปลบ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 
โว้ยแขวนขูซักแขวนแอบเจ้า ตีได้ตีได้ไม่ได้กันไม่เจ้าจะแอบใส่ไปเส้นนอกไปทำไปเส้นนอกมาสุดดอก
บ่หม่องใดมันกว้างเลยสิตีไว้
ฮั่นโอ้ติดคอสะบ่เหรอ
นี่คือป่ายางไปไหมนี่เตี้ยไปเกษตรโกโดงวันบ่ขวามัน
ทำไมยังไงขึ้นง่ายโดดเถอะ
เสียไอ้บอกอยู่ข้างหน้ารถ
บ่เป็น
อยากให้มันปึกอยากให้เบิ่งบกปอกินเขาว
เฮ้ยสิเป็นแซ่บเจ้
อืม
ว่ากินยังบ่แซ่บเลย
ไปทำมาผิดมือแล้วมื้อนี้
กินข้าวปะ
ไปทำมาผิดมือแล้วบัดนี้
อืม
มันชอบกินปู
ฮะ
ยุ่มด่ากี่รถเด้อลุมมึงไหลส่วนลุมแต่ละบาทลูกไส้ลูกไส้
ลูกใต้แล้วเมียบ้านได้ได้เที่ยตอน
ปูม้า
ได้ลูกก่อนแล้วก็คือดีเถอะ
มา
ลูกชายจานบอย ลูกชายจานบอย
ลูกไส้บ่อย
จังสิออกไปส่งเมื่อไรหมูจอดตันทางอยู่นี่
เอ้ามื้อนี้บ่ได้อยู่สวนติ
เอออยู่สวนแล้ว
กินกินข้าว
เดี๋ยวเจ้า
เที่ยง
เศร้าครับ
เอาเจ้า
เขาเจ้าแล้วเที่ยง มาจ้ะ
เราแจ้งกับเพิ่นแล้วสาวหนุ่ยมาส่งเพิ่นแล้วบัด
ได้เป็นเธอแก้รวยบอกกับเศร้าแล้วเที่ยงคนน่ะ
บ่ายสามพุ่นละ
สาวหนุ่ยมาส่งเพิ่นติเพิ่น
เกิดแล้วสาวหนุ่ยมาส่งต่อหงได้บ่นี่
เจ้าหน่วยตำหุงมาส่งได้นี่
ฮะ
เจ้าหน่วยซื้อมาฝาก
ไปละติ
ไปแล้ว
เราอีกแล้ว
ตัวดีขนาด
บ่ที่อยากกินอยากกินได้เที่ยงแหม่บอกสาวหนุ่ยแหม่
ตอนเที่ยงนี่แหม่
นี่ทำกินละติ
ตอนเที่ยงแม่สาวหนุ่ยมาส่งต่อหงแหม่
โอ้ก็กินปลาตังโกครับกาแฟแล้วแหละ
จำพ่อหุ่นดีแล้วไหม
อืม
อืม
เขาไม่ได้เป็นฮอดโตปานนั้น
มีคนดีจังไดแล้วมาแต่ส้มนี่บ่ทันได้ค่อยแข็งพุ่น
อืม
เอ้ยนี่มาค่อย
โอ้ยจะมาเศร้า เออ
จนว่าเศร้า
เดี๋ยวมันต้องยัง
จนว่าเศร้าว่าสนุกกว่า
หมดไฟมาเออ
จะเอาปลุกสมีมันว่าดอกเว้ยขั้นขั้นเป็นทหารเขาว่าสุบดีหายเขายิ่งตายเลยแหละมันตั้งเฮิงตั้ง
เบิ่งได้
อ๋อจังได
เฮิงตั้งเฮิงตั้งเฮิงเนาะ
มาเอาหน้าไก่เถอะ
หน้าคนเนาะ
น่าเพิ่นเนาะ
น่าน่าจะของที่น่ะ
เพิ่นอยากได้สา
แมน
นี่ใกล้จะเบิดแล้วเบิดแล้วง่ายไปหาหมองใกล้
ได้สาอหยังมาก้นไว้เทิงแท้
หาไหน
พุ่นแม่สาหนาสิไปก้นไว้ทั้งใต้พุ่นแม่หมองน้ำไหลลงไปแม่
เฮ้ยเนี่ยพ่อน่ะเบิ่งคัก
นี่อยู่นี่แหละครับน้ำอะไรอยู่นี่แหละครับ
นะ
นี่น้ำมันไหลลง
ๆมีน้ำโคกเนี่ย
น้ำโคกลงนี่แหละ
เอาเอื้องไปยังเด่นนี่
เอองับครบนี่บ่ต้องสืบ
อะไร
เดือดน้ำมันเอ้ยครับงบเดือดน้ำมันเกียกละม่อมอยู่พุ่นบ่ต้องซื้อ
รีบ
อะไร
บอกทานางกินข้าวคือเท่แท้
อ๋อน่ะไอ้กล้องเล่ลีนะ
แสบกันไก่ปลา
น้องว่านอตีแกะอยู่
เพียงเขาอิ่มเราก็โล่งงามจ้าปะนี่
เอาที่เราเน็ตวันนอตี.